วันนี้สวัสดีครับ วันนี้ channel กับข้าวกับแกล้มกิติครับ ได้กล้วยมาหนึ่งหวี เดี๋ยวจะทำกล้วยสุกแล้วนะ แต่ว่ามีวิธีแก้ เดี๋ยวจะทำกล้วย อ่า กล้วยเชื่อม นะ จะเชื่อมแต่กล้วยสุกเนี่ย จะเชื่อมยังไงแม่มันไอ้มันเละก็วิธี นิดเดียวก็คือนี่ฮะ น้ำปูนใส กิติละลายไว้แล้วนะฮะกิติละลายน้ำปูนใสไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำเอากล้วยแช่น้ำปูนใส นี่ สไตล์บ้านๆครับ กับข้าวกับแกล้มอ่ะ ต่อไปจะทำ ในป่าตามสถานที่ต่างๆครับ นี่ฮะ กล้วยเชื่อม แต่ว่าเชื่อมจริงๆกล้วยเชื่อมมันก็กล้วยไม่ใช่สุกขนาดนี้นะ แต่กิติมีวิธีแก้ครับ ก็คือถึงมันจะสุกกิติก็ จะเชื่อม แบบใช้น้ำปูนใสนะชนิดแบบเข้มข้นนะ เห็นไหมดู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 เข้มข้น แช่ไว้ก่อน นะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ารสสีสันของการแช่น้ำปูนใสเป็นยังไง <laughs> กล้วยเชื่อมนะครับ กล้วยเชื่อม กล้วยเชื่อมกับกล้วยสุก สุกจัด สุกจัดแล้วนะ นี่ แช่น้ำปูนใสนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือนี่ก็นัวเวลาปรุง คนละอย่างกัน กล้วยเชื่อม กับข้าวกับแกล้ม โอ้โหทำไป ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอ้โห กดติดตามด้วยสงสารครับ ยอด subscriber อยู่ที่สามร้อยกว่าอยู่เลย เนี่ย กล้วยเชื่อม ทำเป็นเชื่อมซะ จากกล้วยสุก จัดเป็นกล้วยเชื่อม นะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้น้ำปูนใสแบบนี้นะครับ ใส่น้ำพอประมาณ อย่าใส่เยอะ มันเสียเวลาในการเคี่ยวนะครับ มันเปลืองแก๊ส น้ำตาลทรายใส่ตามต้องการ ดูปริมาณของกล้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างกลัวเป็นเบาหวาน อีกนิดนึง แต่ว่าใส่นิดเดียวนะ อย่าใส่เยอะ เกลือ อ่ะ แค่นี้พอ แค่นี้พอได้เค็มแล้วครับ ได้ที่แล้วครับ เราไม่ต้องรอ ตักกล้วยใส่ลงไปเลยครับ นี่กล้วยนี้เราแช่น้ำปูนใส่มาสามสิบนาทีแล้วนะครับ เชื่อมกล้วยแบบบ้านๆ สไตล์กิติ นี่ กล้วยนี่สีสวยนะครับเห็นไหมเราแช่น้ำปูนใสนะ แล้วก็อย่างกล้วยสุกอ่ากล้วยสุกเรา เรามาปกติไม่เหมาะในการเชื่อมกล้วยสุกแต่เราสามารถ ให้กล้วยคงรูปได้ นี่ นี่เชื่อมเชื่อมกล้วยนะครับ ใช้น้ำตาลทรายขาว ให้มันเดือดก่อนไม่ต้องคนมากครับ นะ นี่ กล้วยเชื่อมนะครับเคี่ยวพอน้ำพองวดพอประมาณ นี่อร่อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินกับ ถ้าได้น้ำแข็งด้วยนะแล้วก็ได้กะทิด้วยสุดยอดเลยถ้าไม่ได้กะทิก็เอาน้ำแข็งนี่แหละ นะกล้วยเชื่อม โอเค จบคลิปก่อน